Bonnadol พบความรักพอดีที่ลงตัว ในซิงเกิลใหม่ น่ารักจนใจเจ็บ กับคำพูดสุดฮิตที่อบอุ่นหัวใจ Anasiri Anasiri โครงการบ้านของคนรุ่นใหม่ ชวนศิลปินรุ่นใหม่มากความสามารถ Bonnadol หรือบอน ณดลล้ำประเสริฐเจ้าของปรากฏการณ์เพลงสุดไวรัลในโซเชียล ที่ไม่ว่าปล่อยเพลงไหน ออกมาก็ฮิตติดหูติดชาร์ตอย่างเพลงฉลามชอบงับคุณหรือเพลงหัวใจปลาดาวล่าสุดได้ร่วมผลิตผลงานเพลง น่ารักจนใจเจ็บ Feel Just Right เพลงน่ารักอบอุ่น ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของความพอดีที่ลงตัวในบ้านที่ใช่ทุกฟังก์ชัน ชวนรับชม เอ็ม วี พร้อมกันได้แล้ว ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ผ่าน YouTube Channel แสนสิริ พี แอล ซี และรับฟังได้ที่สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มพร้อมกับมีท่าเต้นน่ารักจนใจเจ็บที่ต้องเต้นตามได้ใน TikTok น่ารักจนใจเจ็บคำฮิตติดหูในโซเชียล ได้นำมาเป็นกิมมิคที่นำมาเป็นชื่อเพลง และเนื้อหาความหมายของเพลง ที่บอกเล่าความรู้สึกที่อยากบอกกับคนที่ชอบว่า เธออย่าน่ารักไปมากกว่านี้เลยใจฉันละลายไปหมดแล้ว เบบี้เธอน่ารักจนทำให้ใจเจ็บยิ่งตอนที่เธอยิ้มยิ่งทำให้เจ็บใจ เนื้อเพลงที่กล่าวชม จนอยากขอร้องให้คนที่ชอบมาอยู่ด้วยกัน อยู่กับฉันได้ไหมได้ไหมได้ไหม ใจฉันมันละลายเพราะเธอ ส่วนเนื้อหาในมิวสิกวิดีโอ เป็นเรื่องราวของบอน ณดลที่อยู่ในบ้าน ท่ามกลางบรรยากาศและพื้นที่ที่ลงตัวได้พบเจอคนสำคัญที่อยากจะอยู่ด้วยกัน และคนดูจะได้เห็นมุมน่ารักๆของบอน ณดลในมิวสิกวิดีโอแบบเต็มอิ่มพร้อมทำทุกกิจกรรมต่างๆ ในทุกมุมของบ้านหลังนี้ที่ไม่ว่าจะกิจกรรมประเภทไหนก็เป็นมิตรและปลอดภัย เหมือนความรักที่ปรับเปลี่ยนไปตามฟังก์ชันที่ใจต้องการ Anasiri กับคอนเซปต์ Feel Just Right หรือความพอดีที่ลงตัวที่รวมทั้ง ห้า ไฮไลท์สำคัญมาตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็น Work Just Right เกิดไอเดียใหม่ได้เสมอเมื่ออยู่ในพื้นที่ทำงานที่ลงตัว Love Just Right เชื่อมความสัมพันธ์กับคนในบ้านได้อย่างอบอุ่น Play Just Right เล่นสนุกได้อย่างเต็มที่ทุกช่วงวัย ในพื้นที่ส่วนกลางที่ครบครัน Eat Just Right กินดีอยู่ดีกับผักปลอดสารเคมีที่หาทานได้ง่าย Live Just Right ปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและนี่คือบ้านที่ บอน ณดล เปิดเผยถึงเรื่องราวความรักพอดีที่ลงตัวณโครงการบ้าน Anasiri ที่อยากชวนทุกคนไปรับชมเรื่องราวน่ารักจนใจเจ็บวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ทาง YouTube Channel แสนสิริ พี แอล ซี และรับฟังได้ที่สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มพร้อมชวนคนน่ารักร่วมเล่น challenge ใน TikTok กับท่าเต้นที่ต้องขอร้องว่าอย่าน่ารักไปมากกว่านี้เลย เพราะจะทำให้ใจเจ็บไม่ไหวและนี่คือบ้านที่บอน ณดลเปิดเผยถึงเรื่องราวความรักพอดีที่ลงตัวนะ โครงการบ้านอนาสิริที่อยากชวนทุกคนไปรับชมเรื่องราวน่ารักจนใจเจ็บวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ทาง YouTube Channel แสนสิริ พี แอล ซี และรับฟังได้ที่สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มพร้อมชวนคนน่ารักร่วมเล่น challenge ใน TikTok กับท่าเต้นที่ต้องขอร้องว่าอย่าน่ารักไปมากกว่านี้เลยเพราะจะทำให้ใจเจ็บไม่ไหว